ขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่ผมเองนะครับหมูน้อยน่ารัก x2 นะครับ ถามว่ามาทำไมโซนพีตายนะครับ วันนี้มา relax ผ่อนคลายบ้างนะครับ หลังจากที่
Double kill.
ดัน rank แล้วเล่นไฮไลท์เป็นเวลานานไม่ได้เล่นฟรีสไตล์เลย วันนี้ก็มา relax หน่อยนะครับ
Triple kill.
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมา relax นะครับ โห อะไรวะ ปลาฉลามมาน้อง ไอ้หลามมารู้จักก่อน ไอ้หลาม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 เย็น อะไรวะ ชิวๆครับวันนี้ก็ อะไร
Double kill.
ต้นปีตายเขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
Triple kill.
หลังเข้า
Quadra kill.
สกาที่จะ คน อะไรทำไรทำไรเลงอะไรครับ
Double kill.
ฮะ พี่ยิงให้ผมยังไงเนี่ย อืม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 หลังเข้า นัด อะไรวะ ไปหนึ่งนะคนดูเดี๋ยวมา มาแล้วดูไปรับสายมาไม่ตายซะด้วย เฮ้ยเฮ้ยตาย ตายโอ้โห อันนี้แตกนะครับ อะไรเป็นอะไรนักหนาวะทักไปกัน เกม
Double kill.
เด้งเหรอ โอ้พี่หนุ่มซิงพี่ผมทำหนุ่มกิ้งเลยเหรอพี่ พี่บ้า โอ้โห
Double kill.
ยอด ไม่ไหวไม่ไหว วันนี้โคตรชิลเลยไม่ได้นานเลยไม่ตายอ่ะ โอ้โหมาหลัง ผมพี่ยังไงวะพี่ พี่บ้าแบบพี่เขาหลัง ลากไม่ขึ้นหัวเลยวะ แพ้ อ๋อ
บางทีนะครับการที่หนึ่งของเนี่ยวิ่งเล่น
Double kill.
เพื่อความไม่ไว้ใจต่อเลย เพราะการดูแล ย่อมดีกว่าการ
โอ้อะไรเป็นไรมากวะ เอ้ยอยากอยาก
โมย่าเทคแคร์ระบบการดูแล แบบ one stop service มีบริการทั้งระบบ
อะไร
ฉีดวัคซีนป้องกัน
ไปเลยเลย
และอาหาร
Double kill.
ขั้นตอนที่อาจไม่ว่าจะ เล็กน้อยคุณหมอก็จะได้เตรียมบอก และอย่างท่วงทีนะครับ
มันเป็นไรมากกว่าโอ้โห ลากจังเลยหัวเนี่ยเป็นไรวะ
นอกจากนี้เรายังมีสินค้าจำหน่าย
ลากก็เลยด้วย แรงเกิน
ความอาหาร
Double kill.
ที่การ
เปลี่ยนปืนไม่ทันสกาไป กาจุก
ทางโมย่าเทคแคร์
Triple kill.
ๆลากไม่ขึ้นเลย
วัคซีนตรวจสุขภาพประจำปีและดูแล
Quadra kill. Dominating.
ไป
หน่วยบริการอาบน้ำตามระบบของทางโรงแรมและระบบความเอาใจใส่และความสะอาดดูแล
Unstoppable.
ผู้ปกครองคนไหนไม่ห่วง การดูแลทุกขั้นตอนของการ
อะไรวะ ดู ดูมา
ผู้ปกครอง
ลาดู
การที่โมย่าเทคแคร์นะครับยังสามารถสะสมคะแนน
เสียง
สิทธิประโยชน์ส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆได้
Double kill.
เรามั่นใจ
อ๋อ
และก็
อ๋อ
ที่มีระบบการเก็บข้อมูลในการเข้ามาใช้บริการ เข้ามาใช้บริการผ่าน ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความประโยชน์ให้กับลูกค้าที่
มาดิ โอ้โหดูไม่ไหว โอ้โห
ว่าสามารถ ในวันนี้เราจะให้เราทานข้าว
เฮ้คนดูครับ
ไม่
ก็ขอกราบสวัสดี เอ้ย ก็ต้องจบขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
Double kill.
ขอบคุณครับคนดูอย่าลืมกดไลค์
เพราะการดูแล
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ใช้โมย่า
บาย
ของคุณ กับเรา
อ๋ออ๋ออ๋อกดไม่ติด เฮ้ย กดไม่ติด เฮ้ย
ห้ามพลาด
คือกดไม่ติดอ่ะ เฮ้ย ไม่น่าจอกดไม่ติดเลย อ่ะจบ กดออกเกมก่อนไหม เฮ้ย คือกดไม่ติด เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ